มันยิ่งเยอะเนี่ยคนเต็มเลยเนี่ยไปไม่ได้หรอก
ไปไม่ได้มันโดนคน
มันโดนคน
โอ้ยจิตตาย อ๋อดึงออกก่อน เธอก็ถอยออกไปดิ หอนก็หอนโอ้สุดยอดคนลาวความอดทนสูงเนาะ คนลาวความอดทนสูงอะดิ มาหอนมา พากันยืนหอนหอนถ่าย แถวกันอยู่
ดีแต่บ่เหยียบตีนกัน
เออดีแต่บ่เหยียบตีนกันแมนเว้าถือ สุดยอดสุดยอดโอ้ย พากันหลั่งไหลเข้ามาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยสุดยอด สุดยอดอะลียอมเมื่อยยอมอดทน สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เขามาติดตามหาชมหาฟังเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าทุกคนเนาะ มื้อนี้แพรวาก็สิมาขอ ตอบคอมเมนต์และก็อ่านคอมเมนต์นะทุกคนว่าในระหว่างที่แพรวาได้เว้าความรู้สึกออกไปและได้เล่าเรื่องราวที่แพรวาได้เจอเหตุการณ์ หนึ่งเกี่ยวกับแรงงานเขมรและแรงงานเวียดนามเนาะทุกคนที่หลายๆคนหลายๆท่านคอมเมนต์ว่าแพรวาเว้าเกินไปหรือเปล่ารุนแรงเกินไปหรือบ่เนาะมื้อนี้แพรวาก็จะมาขออ่านคอมเมนต์นะทุกคนที่บอกว่า อ่า การต่อแถวเข้าคิวคือพื้นฐานของคนไทย ที่ให้ความสำคัญมากๆอย่าว่าแต่คนไทยเถอะคนลาวนะที่ไปเมื่อนั้นก็ต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย จนกระทั่งเนาะ ถึงจุดที่เฮาจะ ได้รับชัยชนะแล้วมีคนมาแย่งซีนตัดหน้าเฮาไป นี่แล้วมันเหตุให้เจ็บใจมากที่สุดนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงเลย แพรวาเรื่องจริงเลยแล้วแพรวาก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนด้วย ก็คือ พูดให้ไปเลยและเขาทำยังไงเขาทำยังไงเขามีจิตสำนึกรู้สึกผิดไหมไม่มีทุกคนเขาทำยังไงเขาทำหน้าตาหัวเราะคิกคักคิกคักเบิกบานเฉยเลยทั้งที่เป็นผู้ชายทั้งแท่ง เจาะหูตั้งแต่นี่มาถึงนี่เลยทั้งสองข้างโอ้โหตัวสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า ทั้งที่เราสูงแค่ร้อยห้าสิบกว่าเลยเรายืนต่อขนาดนั้น แต่สุดท้ายมาแย่งของเราไปจะไปเหลือแล้วทุกคนแพรวาก็พูดเลยสิทำไมพี่ไม่มีมารยาทอย่างนี้คนอื่นเขาต่อแถวแล้วนะนี่มันแถวของพี่หรือเปล่าล่ะแถวของพี่อยู่ฝั่งโน้นไม่ใช่หรอมาแย่งทำไม แล้วเขาทำหน้าตายังไงเขาบอกว่า ก็อยากจะได้อ่ะ ก็มันเหนื่อยเอ้าพูดอย่างนี้ก็สวยดีแล้วคนอื่นเขาไม่เหนื่อยหรือไงคนอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะใช่ไหมคะทุกคนพูดผิดตรงไหนล่ะ ก็เลยพูดไปเลยสิ แล้วสุดท้ายอ่ะก็เลยแบบคือทุกคนเชื่อไหมว่า จะให้เจ้าหน้าที่มาควบคุมทุกอย่างมันไม่ได้ เจ้าหน้าที่เขามีแต่คอยบอกแล้วว่าต่อแถวถึงคิวแล้วก็นี่ไปจะให้เขามา จับ ทีละคนจับทีละคนอ่ะยื่นจับมือยื่นทีละคนเหรอ บ้าหรือไงใครจะทำขนาดนั้นเขาก็เหนื่อยอะสิเขาไม่ได้มีหน้าที่ขนาดนั้นทุกคนเราต้องมีจิตสำนึกของตัวเอง เราต้องมีมารยาทของตัวเองสิเราต้องมีความรับผิดชอบ ต่อตัวเองสิอย่าหาว่าแพรวาพูดเกินไปเลยสิ่งที่เขาก็ทำนั่นแหละมันเกินไปอ่ะคอมเมนต์นี้นะคะขอตอบไปแล้ว จริงค่ะการที่เรา ต่อแถวต่อคิวมันเป็นมารยาทพื้นฐานของ คน ไม่ใช่แค่คนไทยทุกคนมันเป็นมารยาทพื้นฐานของทุกคนเลยแหละเราต้องรู้สิเราต้องเห็นคนอื่นสิว่าเข้ามาทีหลังเขายังต่อแถวเลยเราก็คนเขาก็คน เราก็มีหัวใจเขาก็มีหัวใจเราเขาก็มีความรู้สึกเราก็มีความรู้สึกไง เราก็ต้องการเขาก็ต้องการอันนี้คือเรื่องที่แบบแย่มาก แล้วแพรวาจะไปอ่านคอมเมนต์ต่อไปขอพูดอีกเรื่องนึงนะซึ้งน้ำใจของคนลาวคนหนึ่งมากคือเขาบอกว่า เขาเป็นวัยรุ่นนะทุกคนใช้โทรศัพท์ iPhone แต่งตัวก็ ธรรมดาเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ เขาบอกว่า อ้าว ทำไม เราต่อแถว อยู่ดีๆแล้วทำไมคนมาตัดหน้าเราแล้วทำไมถึงไม่ต่อแถวไม่ชอบเลยแบบนี้เขาพูดลาวนะแต่ขอแปลเป็นไทยแล้วกัน บ่มักเลยเฮ็ดนิสัยแบบนี้นะทุกคน เพราะว่าเหมือน อันนั้นเฮาต้องหูจักที่ว่าต้องหูจักต่อแถวต่อคิวบ่แม่นจะลัด ลัดคิวแบบนี้เอาเปรียบคนอื่นแนวใดบ่มักเลยคือแพรวายืนฟังแพรวายังอึ้งเลยนะทุกคนมันสะท้อนไปทั้ง จิตใจในหัวใจของเฮาว่าเออ เขาเป็นผู้ชายแท้ๆอายุน่าจะประมาณ ยี่สิบปีนี่แหละเขายังอันนี้เลย มีนะทุกคน แต่คนที่แบบว่าพูดถึงอ่ะประมาณสามสิบกว่านี่แหละ ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับแพรวานี่แหละเนาะ คือมันบ่ไหวนะทุกคนเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันต่อไปนะคะ อ่ะคอมเมนต์นี้นะคะ คือเขาบอกว่าการทำคลิปประจานคนอื่นแบบนี้เขาเรียกว่าคนใจแคบนะ เรื่องไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะ ลาวใจแคบ อ่ะ น้อมรับนะคะทุกคนว่าใจแคบ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องประจานแพรวาว่าแพรวาไม่ได้ประจานเขา เพราะว่าทำไมถึงไม่ได้ประจานแพรวาไม่ได้เอารูปเขามาติดไว้ตรง หน้าผากของแพรวา นะคะ แล้วก็ไม่ได้เอาชื่อของเขามาติดไว้ตรงหน้าผากของแพรวาด้วย เลยไม่เรียกว่าประจาน แค่มาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง นะคะ ทุกคน ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่มีเรื่องเล่าละมั้ง ถ้าไม่มีเจอเหตุการณ์อะไรแล้วไม่พูดไม่คุยอ่ะ คนใบโลก คนอยู่โลกใบนี้ก็คงจะไม่มีเรื่องพูดกัน ไม่มีเรื่องคุยกัน อย่าเรียกว่าประจานค่ะ เรียกว่าเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าเหตุการณ์ที่เราไปเจอคนประเภทไหน ต้องระวังยังไง ถ้าเวลาที่เจอคนเอาเปรียบ จะให้ยอมเหรอคะ จะให้ยอมเหรอว่าเออ ถ้าเจอคนเอาเปรียบนะ ก็ปล่อยให้เขารังแกไป ให้เขาเอาเปรียบไป อย่าไปต่อสู้ อย่าไปบอกว่าเออ ไม่รู้จักการต่อแถวเหรอคะ ไม่รู้จักการรอเหรอคะ ไม่รู้จัก อ่าคิวเหรอคะ อะไรประมาณนี้เหรอ ต้องแบบว่าเออ เขาแย่ง บัตรคิวคุณไป คุณก็จะปล่อยให้เขาแย่งไปอย่างนั้นเหรอคะ คอมเมนต์นี้นะคะ ที่บอกว่าการที่เอาเรื่องราวคนอื่นมาประจาน เป็นคนที่ใจแคบ ถ้าแพรวาใจแคบนะ แพรวาถ่ายคลิปเขาไว้ แพรวาเอาเขามาประจานแล้วค่ะทุกคน จริงๆ เพราะว่าแพรวาเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว เรายืนต่อแถวเราจะทำอะไรนอกจากถือโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ เออ ก็ถ่ายไปสิ จะเหลืออะไร แต่ไม่ทำ จริงๆ เราก็แค่พูดว่า เอาพี่ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ คนอื่นเขาต่อแถวอยู่ มาตัดหน้าได้ไง มาแซงคิวได้ไง และทีนี้ไม่ใช่แถวของพี่ด้วย พูดไปแล้ว แต่เขาไม่ฟัง ก็เลยต้องมาเล่าทุกคนจะได้เตือนไว้ว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้เราเราอย่าไปยอม ถ้าเรายอมอ่ะ คนคนนั้นมันยิ่งจะได้ใจ จริงๆทุกคน ถึงเราจะ ถึงเราจะเสีย คิวของเราไปก็เถอะ แต่เราก็ต้องพูดให้คนอื่นมองเห็นว่า เออ บุคคลคนนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ ถึงจะไม่ได้ออกโซเชียลก็เถอะ แต่ก็ให้คนที่อยู่แถวนั้นรู้บ้าง ว่าเป็นยังไง จะได้มีจิตสำนึกว่าเออ ถ้าทำต่อไปอ่ะ ต้องเจอแบบไหน ไม่ใช่แค่แพรวาหรอกที่อยากพูดแบบนี้ คนอื่นที่เขาไปต่อแถวอ่ะ รอกันยืนกันจนขาแข็งอ่ะ เส้นเอ็นขึ้นหมดแล้ว เขาก็ต้องเป็นเหมือนกันนะทุกคน มีใครบ้างที่ไม่เคยยืนรอใช่ไหม ทุกคนที่ยืนรอก็ต้องรอด้วยความหวัง พอถึงคิวคุณแล้ว คนอื่นมาตัดหน้าแย่งไปอ่ะ มันจะได้หรอ นะคะ โอเคค่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ บางคนบอกว่าดีแล้วที่ยังสติไม่หลุด ไม่หลุดค่ะ อันนี้คือแพรวาไม่ได้หลุดเลย เพราะว่าแพรวาก็พูดไปจริงด้วยความดีนะคะ แล้วเขาก็ส่ง อ่ะเขาก็หัวเราะเฉยเลย เขาก็ไม่สนใจนะคะ แล้วมีคอมเมนต์นี้บอกว่า การใช้ชีวิตร่วม กันในสังคมต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันมิตรภาพไมตรีจะเกิดขึ้นขอให้มีน้ำใจเสมอต้นเสมอปลายจริงค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย จริงนะทุกคนจริงๆอะไรก็แล้วแต่ต่อถ้าจะให้เราเสียคิว ของเราไปอ่ะ แต่ขอร้องเถอะ ต้องพูดจาให้มันสำรวมหน่อยได้ไหม สมมติว่าเออ พี่ไม่ไหวพี่ปวดท้องหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอก่อนได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย จะไม่ว่าเลยนะทุกคนไม่ใช่คนใจดำนะจริงๆไม่ใช่คนใจดำ แต่อันนี้คือยืนกันอยู่อ่ะจ้องที่จะเอาอ่ะอันนี้คือไม่พูดอะไรเลย ใครจะอยากมีน้ำใจให้คนเราจะดีจะชั่วนะ จะทำผิดหรือว่าจะทำถูกอะไรก็แล้วแต่ การที่เรารู้จักพูดรู้จักที่จะ บอกอ่ะ มันก็ต้อง มีให้อภัยกันใช่ไหมคะแต่อันนี้คือคุณมาตัดหน้าแล้วคนอื่นพูดยังไม่รู้จักสำนึกและที่สำคัญคือคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณก็แค่ไม่อยากที่จะรอเหมือนคนอื่นได้หรออย่างนี้มันไม่ได้ใช่ไหมคะ เนาะคือมันเขาเรียกว่าไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือเพื่อนมนุษย์แล้วค่ะ อ่านะคะอันนี้ก็คือ คอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่าเวลาเข้าคิวในประเทศไทยเนาะ เจ้าหน้าที่จะคอยบอกเพียงให้เข้าแถวกี่แถวเขาก็จะ ทำหน้าที่ของเขาเขาไม่มาคุมแถวหรอก โดยมารยาทของคนไทยเขาจะไม่แซงคิวแต่ต่างด้าวเขาก็จะแซงคิวเป็นธรรมดาขนาดกินข้าวตอนเที่ยงคนไทยเขายังต่อแถวแต่ต่างด้าวมักจะไปต่อแถวและ จะไม่ต่อแถวแต่จะเรีย จะเรียงหน้าเข้าไป มารับอาหาร พี่ว่าตอนนี้แพรวากำลัง รับมารยาทไทยไปเต็มๆคือเอาจริงๆนะ คือแพรวาไม่รู้ว่าแพรวารับมารยาท คนไทยมาหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะคะคือจะมาขอพูดความจริงในเรื่อง อันนี้แล้วกัน ว่ามันรับมารยาทมาจากใครไม่รู้คือ คือพูดง่ายๆเลยว่าพ่อแม่เราเป็นคนดี นะคะทุกคน แล้วพ่อของแพรวานี่บอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร แล้วเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น เป็นคนที่มีสัจจะในคำพูดและการกระทำ จริงๆนะทุกคน และเป็นคนที่ไม่ไปด่าหรือไปว่าให้คนอื่นก่อนหรือว่าไม่ไปเอาของของใครก่อน ถ้าไม่ใช่ของตัวเองจะไม่ไปเอา นะคะทุกคนและที่สำคัญอะแพรวาก็เป็นคนที่มีความรู้สึกแบบว่า อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไปก่อนอะ เราก็คิดว่าเราจะสมควรได้ก่อนมันเรื่องจริงแต่ถ้าเราไปทีหลังเราสมควรจะได้ก่อนไหม เราก็ไม่สมควรและแพรวาเป็นคนที่ชอบสังเกต ว่า คนอื่นเขาทำยังไง เขาทำอะไรเราก็ต้องทำตามเขาสิ เรื่องต่อแถวอ่ะ คือ จริงๆอ่ะการที่เราอยู่ประเทศไทยอ่ะเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาต้องต่อแถวรอคิว ไม่งั้นก็จะมีบัตรคิวเพื่ออะไรใช่ไหมคะ อันนี้เราก็คิดได้แล้วไม่จำเป็นต้องบอกแล้วอีกข้อดีข้อหนึ่งก็คือการที่เราสื่อสาร เข้าใจแล้วก็ อ่า มีความคิดที่ใกล้เคียงกันมีความคิดที่เหมือนกันมาก มันก็เลยทำให้เรื่องแบบนี้สำหรับแพรวาแพรวาคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากไม่จำเป็นต้องสอนไม่จำเป็นต้องบอกคือเราต้องรู้อยู่แล้วจริงๆนะแพรวาเข้ามาในประเทศไทยแพรวาไม่เคย ไม่เคยถูกใครสอนเรื่องมารยาทเลยจริงๆไม่เคยถูกสอนเรื่องมารยาทจะถูกสอนแค่เรื่องนึงคือห้ามไปมองหน้าเขา ห้ามไปมองหน้าคนไทยแค่นั้นเองทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะเดี๋ยว อี พี ต่อไปแพรวาจะมาเล่าให้ฟังนะคะถ้ามีโอกาสเนาะว่าทำไมถึงจะถูกสอน เพื่อ ห้ามให้มองหน้าคนไทยคือแพรวาเป็นคนที่แบบว่าถ้ามองหน้าใครเนี่ยจะมองด้วยความจริงจังจริงใจมากสายตานี่จะแบบ คืออย่างนี้เลยสายตาโหดเหี้ยมมากแต่ถามว่าลึกๆในใจมีอะไรไหมคือไม่มีอะไรทุกคน แต่เราจะมองเพราะความสงสัยและสงสัยและสายตาของเรามันแข็งใช่ไหมตาแข็งด้วยแล้วเป็นคนที่ตาขึงๆด้วย แล้วก็จะมองอย่างนี้เลยเหมือนเอออะไรยังไงประมาณเนี้ยแต่ถามว่าข้างในมีอะไรไหมไม่มีอะไรมีคนจะชอบว่าเออแพรวาถ้าเธอไม่ยิ้มนะเธอหน้าบึ้งนี่เธอน่าโกรธน่ากลัวมาก แต่ถ้าเธอจะน่ารักเวลาที่เธอยิ้มอะไรต่างๆนานาทุกคนคือแพรวาก็ไม่รู้ว่าเออจริงไหม <laughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเป็น คอมเมนต์นะคะที่แพรวาได้อ่านเนาะก็มีทั้งคอมเมนต์ที่ดีและไม่ดีนะคะก็เลือกอ่านแต่คอมเมนต์ที่ดีๆนะคะทุกคนเนาะ ชอบนะ มีอ่านนี้นะคะคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าชอบชอบน้องนะมีความคิดดี เหมือนน้องเป็นคนไทยอยู่ในไทยใครก็รักครับ แพรวาก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะทุกคนคือเราต้องรู้จักอ่ะ คือจริงๆอ่ะเราต้องรู้จักกาลเทศะนะทุกคนเราคือคือเราต้องรู้จักอยู่แล้วเนาะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าให้คนอื่นก็สอนเราต้องสังเกตแล้วเราก็ต้องดูว่าคนอื่นเขาทำยังไงคือแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ซิที่สถิตมากแพรวาจะเป็นคนที่ชอบมองหน้าคนอื่น และจะชอบสังเกตและแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่ดี หรือว่าทำให้คนอื่นไม่พอใจจะไม่ทำแพรวาเป็นคนที่เกรงขี้เกรงใจคนมาก และเป็นคนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะอดทน เวลาที่คนอื่นทำให้เราเราจะอดทนให้ถึงที่สุด แต่เวลาที่จะไม่ทนก็คือ ฉันจะไม่ทนเธอแล้วนะ ต่อให้เธอจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันจะสู้เธอเต็มที่คือสู้ตายทุกคน เวลาที่สู้คือสู้ตายเลยแหละ ไม่มีคำว่าถ้าไม่ชนะก็คือตายจบแค่นั้น ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคนที่แบบว่า เออ ถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต่อให้มันจะดี ก็ต้องน้อมรับ ต่อให้มันจะไม่ดี ถ้าได้ตัดสินใจทำไปแล้วก็คือน้อมรับ คือเราเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ ก็เลยไม่ค่อยเจอคนที่เอาเปรียบ แต่พอมาเจอแล้ว เอาง่ายๆเลย คือแทบรับไม่ได้แหละ แต่ก็เข้าใจสถานการณ์มันทำให้เราได้เรียนรู้ แต่ถ้าตอนย้อนไปเป็นวัยวัยโดยวัยเด็กนะ หรือว่าเป็นวัยรุ่นนะโอ้โห ไม่ยอมอะ่ะแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมมากเลยนะ ถ้าจะมารังแกคนง่าย ๆ แบบนี้ไม่ไม่ได้เลย ไม่ได้ แต่อันนี้คือเรา เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไง เรามีความอดทนมากพอแล้วแพรวาก็เลยคิดว่าเออ ก็ดีนะ มันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่แพรวาจะเอามาเล่าสู่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ฟังนะคะ ก็สิ่งสำคัญที่แพรวาอยากจะพูดและก็อยากจะขอโทษ เอฟ ซี นะคะ ก็ต้องขอโทษเรื่องการพูดจาค่ะ เรื่องคำพูดนะคะ ที่แพรวาชอบพูดวกไปวนมาทำให้บางครั้งก็เข้าใจเชื่องช้า บางครั้งก็เข้าใจให้อารมณ์คนฟังหงุดหงิดนะคะ คือแพรวารู้ตัวค่ะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ บอกจริงเลยว่าแพรวาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบฟังคนอื่นพูดวกพูดวกไปวนมา แต่ทำไมตัวเองกลับมาพูดมาพูดวกไปวนมาคือ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราพูดอะคือมันเจอคำที่เราพูดไม่ได้อะทุกคนแพรวาก็จะคิดว่าเออพูดดีไหมไม่พูดดีไหมการที่เราใช้ความคิดอะ คือแพรวาจะจะต้องมาพูดคำซ้ำๆอะทุกคนอันนี้คือมันเป็นความผิดของแพรวาเองแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ยังเสียสละเวลาอันที่มีค่านะคะของ เอฟ ซี เพื่อที่จะมาฟังสิ่งที่แพรวาพูด สิ่งที่แพรวาเล่า สิ่งที่แพรวาแชร์ หรือว่าสิ่งที่แพรวาบรรยายนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะบ่แม่นจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศหรือว่าทุกๆคนทุกๆท่านเด้อจ้ะก็ต้องขอขอบคุณหลายๆด้าฟังแล้วก็มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อจ้าผิดพลาดกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าโอเคละจ้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ